สวัสดีครับ FC ต่ายหมากฮอส กระดานแรกเป็นหมากมาตรฐานพบโจรหลังครับ ดูจังหวะการเปิดหมากนะครับ คู่ต่อสู้เดินกองโจรอย่างเร็วนะครับ เราก็ อาจจะออกตัวนี้ก่อนนะครับ ชิงจังหวะ ตรงนี้เรามุดเข้าไปเลยครับ ยังไม่เปิดเป็นมาตรฐานนะครับ เราชิงมุดก่อน
Hmm.
ต่อทิ้งครับ ตรงนี้ยังอยู่ในรูปเสมอกันครับ จังหวะนี้หมากหงายต้องต่อลงมานะครับ 12-16 ถ้าเดินแบบนี้ น่าจะแพ้ครับ เราไป 22-17 เป็นรองแล้วครับคู่ต่อสู้
Hmm.
จังหวะนี้ เราเดิน 18-14 นะครับ ให้คู่ต่อสู้กินมา แล้วเราต่อ 2 27-24 รูปนี้ชนะนะครับ ไปดูปลายกระดานกันครับ ชนะพอดีเลยครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจวิธีตีหมากกองโจรหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ทางเข้าให้นะครับ ท้ายคลิป เข้าไปศึกษาต่อได้ครับ เข้าฮอตไล่กินเลยครับ เข้าตาหนึ่งคู่ต่อสู้ต้องหลบ ตรงนี้เรา ไปเข้าฮอตอีกตัวครับ เดี๋ยวดูนะครับ จะชนะพอดี ไปเข้าตา2ตรงนี้นะครับให้เราขึ้นไปเลยนะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียฮอตถ้าเราเข้าไปตา2คู่ต่อสู้จะต้องดึงฮอตมาตา29ใช่ไหมครับ เรากินตกตา11คู่ต่อสู้กินตกตา8เราเอาฮอตมาไล่ตา10คู่ต่อสู้หลบ เรา10ไป7ให้คู่ต่อสู้กินครับเพื่อนๆลอง อ่านตามครับ ทางเดียวต้องดึงฮอตมาตา29ครับ กินตกตา8เราเอาฮอตตา1มาไล่ตา10คู่ต่อสู้หลบ แล้วเราก็10ไป7นะครับเพื่อนๆตามทันไหมครับตรงนี้ ครับมาตา10ตรงนี้พอคู่ต่อสู้หลบนะครับ เราเอาฮอต ไปวางตา7คู่ต่อสู้กินเรากินฮอต แพ้พอดี ตรงนี้คู่ต่อสู้เห็นแล้วนะครับว่า น่าจะแพ้ ก็เลยไม่เดินครับปล่อยหมดเวลา กระดาน2ครับ คู่ต่อสู้ต้องหาแต้มแปลกๆมาเล่น คู่ต่อสู้เดินตัวนี้นะครับ เรียกว่าหมากสูงขวา หมากสูงขวาให้เรารับแบบทรง5แต้ม จังหวะนี้เราเบียดขึ้นไปเลยครับ 11-15 ตรงนี้ ถ้าคู่ต่อสู้ปล่อยให้กิน ก็เป็นรอง ถ้าหลบ เราไล่นะครับ 81 ให้คู่ต่อสู้เข้ามุมไปเลยครับ เป็นหมากอีปุ้มสู้หมาก สุดริมนะครับ ตรงนี้ก็ ไล่ไปเลยครับ 11 15 คู่ต่อสู้หลบ
Hmm.
ถ้าเราไล่คู่ต่อสู้ทางเดียวต้องหลบนะครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อไป ก็มี2ช้อยนะครับ 2 7 กับ 15 19 เดี๋ยวเราอ่าน 2 7 ก่อนนะครับ ถ้าเราเดิน 2 7 คู่ต่อสู้ทิ้งล่มได้ไหม 22 17 30 26 ไม่มีตาเดินนะครับ
Hmm.
เดินได้ครับตรงนี้ แบบนี้เราพัง2เลยดีกว่ามั้งนะครับ พัง2แล้ววิ่งไปเข้าฮอต ไปครับ วิ่งแล้วครับ เข้าฮอตไม่ได้นะครับคู่ต่อสู้ ทีนี้ก็วิ่งนะครับ วิ่งไปวิ่งมา ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ